สนับสนุนโดย Pro Bike We Believe in a Healthy World การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า Subaru Forester มีแค่ใจก็ไปถึง บริษัทนายเอสเตทจำกัด
สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการปั่นสนั่นโลก Giro d'Italia 2016 นะครับนี่คือครึ่งชั่วโมงเต็มของไฮไลท์การแข่งขันจักรยานแกรนด์ทัวร์รายการแรกของปีครับเดินทางมาถึง stage สุดท้ายวันนี้ครับวันสุดท้ายของการแข่งขันแล้วครับยังคงอยู่กับผมเช่นเคยภาคยศภาคและพี่หนึ่งพรพรหมครับสวัสดีครับพี่หนึ่งครับ
สวัสดีครับคุณภาคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูการแข่งขัน stage สุดท้ายนะครับ จริงๆแล้ว stage นี้อาจจะไม่ใช่ stage ที่ตัดสินผลการแข่งขันเวลารวมทั้งหมดของ Giro d'Italia เพราะว่าตัดสินกันตั้งแต่ stage ที่ ยี่สิบ แล้ว แล้วก็ก่อนหน้าที่จะเข้าเส้นชัยปรากฏว่ามีฝนตกลงมากรรมการเขาก็เลื่อนไปนะครับ บอกว่าปั่นสบายๆแล้วกันไม่อยากให้นักกีฬาเร่งเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุครับ เพราะฉะนั้นชัยชนะในจีโร่คราวนี้น่าจะเป็นของวินเซนโซ นิบาลีแต่เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันว่า stage นี้ใครชนะครับ
ครับนอกจากวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันแล้วก็ยังเป็นวันสุดท้ายของการส่ง เอส เอส นะครับมาชิงรางวัลร่วมสนุกกับทางรายการเลยครับ สี่หกสี่ สองหกสองหก นะครับคำถามวันนี้ก็คือส่งอะไรมาก็ได้นะครับเป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับผู้ชมเกี่ยวกับรายการปั่นสนั่นโลก Giro d'Italia ครับจะเป็นความสุขเข้มข้นของการแข่งขันนะครับหรือว่าชอบบรรยากาศของวิวทิวทัศน์อะไรก็ตามก็ส่งเข้ามาได้นะครับ สี่หกสี่ สองหกสองหก นะครับลุ้นนะครับกับของรางวัลประจำวันไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดนะครับรวมทั้งหมวกกันด้วยแล้วก็สะสมกับรางวัลใหญ่ครับเป็นเสื้อจักรยานลิขสิทธิ์ของแท้แปดตัวนะครับและนี่คือรางวัลใหญ่สุดครับจักรยานเทรค หนึ่งจุดสอง ซี เอส สอง ครับมูลค่า สามหมื่นหนึ่งพัน บาทวันนี้ย้ำนะครับวันสุดท้ายในการส่ง เอส เอส นั้นมาร่วมลุ้นรางวัลกันนะครับเอาละครับไปดูรายชื่อผู้โชคดีเมื่อวานนี้ครับว่าใครได้รางวัลอะไรกันไปบ้างครับนี่คือผู้โชคดีนะครับหมวกสองใบนะครับติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด แปด หก ในวันและเวลาทำการเช่นเดียวกับเบอร์โทรศัพท์ของเสื้อยืดอีกสิบผู้โชคดีนะครับเสื้อยืดแจกกันทั้งหมดสิบตัวนะครับโทรศัพท์เข้ามาเพื่อยืนยันสิทธิ์ในการรับของรางวัลนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับร้านจักรยานโปรไบค์และบริษัทบูมไซคลิ่งจำกัดด้วยนะครับจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีของวันสุดท้ายรวมทั้งใครจะได้จักรยานไปขี่ที่บ้านนะครับลุ้นกันในพิกัดข่าวเช้าของช่อง NOW ยี่สิบหก วันพรุ่งนี้นะครับลุ้นกันว่าใครจะได้รางวัลทั้งหมดกลับบ้านไปนะครับเอาละครับตอนนี้ก็มีนะครับ
ตอนเย็นก็มีใช่ไหม อ่าตอนนี้ก็มีประกาศ เพราะว่ายังเหลือรางวัลเป็นเสื้อลิขสิทธิ์ของ Giro d'Italia แล้วก็จักรยานด้วย
อ่าลุ้นกันในวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงของข่าวเช้าและก็ข่าวค่ำนะครับตัวนี้ไปดูครับ
นะครับ
stage สุดท้ายของการแข่งขันจีโร่ในปีนี้ครับ
เมื่อวานนี้การแข่งขัน stage ที่ ยี่สิบเอ็ด ปั่นกันเข้าสู่เมืองตูรินนะครับ เมืองใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของอิตาลี ทางไม่ค่อยมีขึ้นเขาอะไรเลยนะครับ ราบแล้วก็มี bumpy นิดหน่อยครับ รวมระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร จากคูนิโอไปเข้าสู่โตริโนครับ
ครับเส้นชัยนั้นก็เป็นเมืองที่มีสโมสรชื่อดังนะครับสโมสรฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสหรือว่าโตริโน่นะครับเป็น สอง ทีมในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับวันนี้นั้นช่วงท้ายครับจะเป็นการแข่งขันของเหล่าสปรินเตอร์แน่นอนเพราะว่า จี ซี หรือว่าแชมป์ของการแข่งขันนั้นตัดสินไปแล้วครับก็คือวินโซนิบาลีแชมป์เก่าปี สองพันสิบสาม ป้องกันแชมป์ได้อีกหนึ่ง สมัยนะครับ
So the racing got underway, and that was Nibali
ตอนสุดท้ายเข้าเส้นชัยเนี่ยจะวนรอบเมืองโตริโนทั้งหมด แปด รอบนะครับ
champion Jos van Emden
ครับ
attacking the peloton.
นี่เป็น breakaway นะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพ breakaway ออกมากัน สอง คนนะครับของทีมลอตโต้ เอ็น แอล Jumbo ก็คือ สอง คู่หูชาวดัชครับมาร์ตินชาลิงกี้และจอร์จแฟมเดนแต่ว่าดูจังหวะนี้ก่อนครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ
Delayed by for that point. Let's join the action.
เนี่ยครับทางมันลื่นอันตรายครับกรรมการเขาก็เลยบอกว่าเพื่อป้องกันอุบัติเหตุร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้น
Tjallingii doing the work at the moment, and Van Emden sitting on his wheel, but uh,
และก็ไม่ อยากให้นักกีฬาเจ็บทั้งๆที่มันไม่มีผลอะไรมาก
friends, colleagues, countrymen, teammates for Lotto Jumbo doing a great job together.
ก็เลย จะ ลด ระยะทางใน การจับเวลาของพวก จี ซี ด้วย
One seconds.
ครับก็ถอนตัวออกไป สาม รายจากอุบัติเหตุเมื่อสักครู่นี้ครับลัสบักของลอตโต้ซูดลครับ
Slowly but surely, two kilometers
จาชาสุทลินของโมบี้สตาร์ครับที่เป็น Grand Tour ครั้งแรกนะครับของเขานะครับและโยฮันเวนซิลจาก Dimension Data ด้วยนะครับเป็นสามนักปั่นที่ล้มคว่ำไปเมื่อสักครู่นี้เราก็ต้องถอน
No, I'm going to have a real look now, though.
ตัวใน stage สุดท้าย
Let's see if our
ครับ ตัดกลับมาที่ สอง นักปั่นชาวดัชครับที่หนึ่งครับ
ครับเชลิงกี้นั้นถือว่าผลงานดีเป็นบางช่วงโดยเฉพาะยิ่ง stage ที่ต้องมีการ sprint นะครับ เส้นทางในการแข่งขันคราวนี้เนี่ยจะผ่านปราสาทสองปราสาท คือปราสาทสวอยนะครับที่องค์กรยูเนสโกดูแลอยู่ และก็ Royal Castle หรือว่าปราสาทของกษัตริย์นะครับอยู่ที่มองคาเลรีก่อนจะเข้าที่ตูริน ซึ่งตอนนี้เส้นทางเข้าสู่ตูรินเรียบร้อยแล้วครับ
ครับเป็นการปั่นออกมาของสองนักปั่นชาวดัชนะครับไม่ว่าจะเป็นชาลิงจี้นะครับที่เป็นนักปั่นนี่น่าจะอายุมากสุดใน peloton ในการแข่งขันครั้งนี้ครับอายุ สามสิบแปด ปี กับจอร์จแฟนเอมเดนนะครับเป็นสองนักปั่นของลอตโต้ เอ็น แอล Jumbo ก็ต้องออกมาปั่นโชว์หน้าโชว์ตาหน่อยครับเพราะว่าปีนี้ทีมไม่มีผลงานแล้วนะครับเนื่องจากที่เป็นคอยชวิกที่นำซุนภูมานานเนี่ยหลุดไปในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็หล่นโพเดียมไปด้วยครับ
น่าจะติดหนึ่งในห้ายังพอได้นะนะครับสำหรับโคชวิกมีอาการบาดเจ็บที่ชายโครงนะครับชายโครงร้าวรวมถึงที่เท้าด้วยครับ
ครับ ก็จบอันดับสี่ของการแข่งขันนะครับถือว่าหล่นโพเดียมไปในวันสุดท้ายเพราะเจออเลคานโดบาเบเด้นั้นแซงปาดหน้าขึ้นมายึดอันดับสามไปครองนะครับก็ถือว่าพลาดโอกาสในการสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักปั่นชาวดัชคนแรกที่คว้าแชมป์จิโร่ในปีนี้ครับ พูดถึงผลงานของแชมป์กันบ้างครับพี่หนึ่งนิบาลีเป็นไงบ้างตลอดการแข่งขันปีนี้
ปั่นให้จบก็พอสำหรับ stage นี้แต่ว่าในช่วงแรกของการแข่งขันเอาแค่สองสัปดาห์แรกก่อนนะสองสัปดาห์แรกผลงานน่าผิดหวังแล้วก็พวกสื่ออิตาเลียนรวมไปถึงกองเชียร์บอกว่าเฮ้ยไม่ไหวถอนตัวเถอะนะนะไม่ไหวก็พอแต่ว่านิบาลีก็ยังแข่งต่อและ stage ที่สิบห้าเป็น individual time trial ปั่นคนเดียวจับเวลาปั่นขึ้นเขาเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเป็น stage ที่ถือว่า สร้างปัญหากับเขามาก
อืม
เวลาเป็นยังไง stage นั้น
เพราะว่าเสียเวลาไปสองนาทีสิบวินะครับถือว่าวันนั้นเสียหายมากกับนิบาลีเพราะว่าหลังจากที่เกาะกลุ่มถือว่าค่อนข้างยังไม่เสียเวลาไปมากแค่ประมาณสี่สิบสามวิในช่วงสองสัปดาห์แรกแต่ว่าสี่สิบห้าเนี่ยเสียหายหนักเพราะว่าหล่นไปถึงสองนาทีสิบวิทำให้แทบจะหมดโอกาสลุ้นแชมป์ไปแล้ว
ณตอนนั้นไม่มีใครคิดว่านิบาลีจะได้แชมป์ทางโค้ชเองก็เตรียมที่จะถอนนิบาลีออกจากการแข่งขันนะครับแต่ว่าทางอัส
แถม stage สิบแปดโดนไปอีกก็รวมแล้วโดนไปเกือบเกือบห้าทีนะครับ
ถูก ใช่ครับแล้วก็ทีมอัสตานาโดยเฉพาะยิ่งวินโครอฟบอกว่าเอ๊ะต้องลุยต่อแล้วล่ะแล้วก็สั่งลูกทีมทุกคนช่วยนิบาลีเต็มที่ครับและปรากฏว่าในการแข่งขัน stage ที่สิบเก้าเขามาชนะ stage นั้นได้และชนะเยอะด้วยรวมไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ที่นำเวลารวมก่อนหน้านั้นนะครับก็คือ
คอยชวิก
สตีเฟนโคชวิกประสบอุบัติเหตุไปล้มซะตีลังกาจักรยานก็ตีลังกาเสียเวลาไปเยอะทำให้ผู้นำเวลารวมไม่ใช่โคชวิกอีกต่อไปแต่ว่ากลายเป็นเอสบันชาเวสนะครับนักปั่นจากโคลัมเบียแต่ว่าเอสบันชาเวสเองซึ่งมาแรงตลอดนำอยู่ สี่สิบสี่ วินาทีเข้าสู่ช่วงที่ยี่สิบ
อุดไม่อยู่ครับ
เอาไม่อยู่จริงๆเพราะว่านิบาลีมีความร่วมมือจากเพื่อนร่วมทีมหลายคนเลยนะครับ
ว่าจะเป็นทาเนลแคงเกิดนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็มิเกลสกาโปนี้ด้วยเป็น breakaway ที่สองคนช่วยกันร่วมมือร่วมใจในการแตะไม้แตะมือหนุนดินนิบาลีจนถึงเส้นชัย
สกาโปนี่ ใช่ครับและนิบาลีก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่ง stage นี้นิบาลีแค่จบก็เป็นแชมป์แล้วครับมาถึงช่วงท้ายของการแข่งขันมีญาติมีครอบครัวของนักกีฬามาเชียร์นักกีฬามากมายที่บริเวณก่อนเข้าเส้นชัยครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนิบาลีก็มีข่าวว่าจะย้ายไปอยู่ทีมเจ้าชายแห่งบาเรนนะครับแล้วก็ทางวินโครอฟซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปของทีมอัสตานาและเป็นชาวคาซัคสถานเป็นนักปั่นระดับแนวหน้าของโลกเก่าด้วยก็อยากให้นิบาลีอยู่กับทีมของเขาต่อนะครับแล้วก็พยายามจะชักจูงทุกวิธีทางจริงๆแล้วพูดถึงได้ใจไหมจากการช่วยเหลือนิบาลีโดยทีมอัสตานาใน
อืม
stage ที่สิบเก้าและยี่สิบผมว่ามันได้ใจนะถ้าผมเป็นนิบาลีเองผมจะซึ้งทีมมากแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านิบาลีไปตกลงอะไรบ้างกับทีมเจ้าชายบาเรน
ครับ แต่อายุ สามสิบเอ็ด สามสิบสองเนี่ยก็เข้าสู่ช่วงจะเรียกได้ว่าเข้าสู่ช่วงปลายของนักปั่นแล้วนะครับบางทีเงินก็
นะ
เอาละครับก็มีข่าวว่าเจ้าชายบาเลนนั้นจะตั้งทีมเพื่อตั้งเป้านะครับลงแข่งขันตูเดอฟรองซ์ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับดูกันว่าจะตั้งทีมได้สำเร็จหรือเปล่าหรือว่าจะล้มไปเหมือนทีมของเอ่อนักนักขับเอฟ
I'm cycling อ๋อเฟอร์นันโด
วัน
อลอนโซ
อ่ามีข่าวว่าอลอนโซจะตั้งทีมแต่ว่าก็พับแผนไปนะครับก็ทีมไป
นะครับ แข่งไปก่อน
ไปก่อน
เฟอร์รี่อาจจะไม่แรงแต่ไม่เป็นไรนะยังแข่งได้อีกหลายปีนะครับ
ยังคงเป็นจอร์จแฟนอัมเดนนะครับกับชาลิซี่ที่นำอยู่ของ breakaway แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ครับไม่น่ารอดนะครับทุกทายก็ได้ถูกรวบจับจากเพลตองทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นการแข่งในช่วงท้ายเพื่อหาว่าใครนั้นจะคว้าแชมป์ stage สุดท้ายที่ตูรินนะครับในช่วงท้ายครับแม้ว่าจะ breakaway นั้นเอ่อ sprinter ครับขออภัยครับเกลี้ยงแล้วนะครับแต่ว่ามีคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่รอลุ้นในการคว้าแชมป์ stage อยู่เจียโคโมนิโซโลครับคนนี้เป็นพระรองมานานแล้วก็คว้าเสื้อแดงไปในปีนี้ครับเป็นการป้องกันแชมป์ได้อีกหนึ่งปีแต่ว่ายังไม่เคยคว้าแชมป์ stage ได้เลย
ไอ้ที่ตลกของนิโซโลอย่างที่คุณภาคบอกเป็นพระรองได้ที่สองกับที่สามมาหลายครั้งมากแต่ที่หนึ่งไม่ได้เลยเขาคงอยากได้ที่หนึ่งมากๆเลยคราวนี้เดี๋ยวต้องมาดู
ครับ ครับ แล้ววันนี้ต้องได้เลยครับเพราะว่าไม่เหลือใครแล้วมาเซลคิทเทลไปแล้วนะครับรวมทั้งอันเดไกเปิลก็ไปแล้วนะครับไปกันหมดแล้วครับ
ใช่
sprinter ตัว ต้นๆ
แต่ว่าพวกนั้นเนี่ยเคยชนะ stage มาแล้ว แล้วก็ถอนตัวเพื่อเตรียมการแข่งขันรายการต่อไปนะครับแต่ว่านิโซโลยังอยู่เพราะยังไงก็ตามต้องลุ้นคะแนนสะสมสูงสุดของการแข่งขัน
ครับ
Giro d'Italia ปีนี้ด้วย รางวัลอื่นๆในการแข่งขัน stage ยี่สิบเอ็ด นะครับ มีรางวัล intermediate sprint นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเจียนโกโมนิโซโลที่ได้นะครับนักปั่นจากเทคเซกราโดแล้วก็ intermediate sprint อีกช่วงหนึ่งที่โรดิโนเนี่ยเป็นเชลินยีนะครับจากลอตโต้ เอ็น แอล Jumbo ซึ่งอยู่หัวแถวของการแข่งขันในขณะนี้ รางวัลบู๊ล้างผลาญในการแข่งขัน stage นี้เป็นมาติโอเทรนตินจากอิตาลีได้ แปด คะแนนร่วมกับซาชาโมโดโลจากอิตาลีทีมแลมเปเมริดาครับ
ครับ วันนี้ก็ทุกอย่างตารางนั้นนิ่งแล้วนะครับตารางของผู้นำทุกสีเสื้อนะครับทั้งชมพูของนิบัลลี่นะครับเสื้อขาวครับนักปั่นอายุน้อยของบ๊อบยุงเกลที่เป็นนักปั่นจากลักเซมเบิร์กนะครับเสื้อแดงของนิสโลก็รับประกันแน่นอนแล้วรวมทั้งเสื้อน้ำเงินเป็นนักปั่นเจ้าภูเขาเพิ่งจะแย่งชิงมาได้เมื่อวานนี้ครับมิเกลเนเบ้ของทีมสกายก็ตบเสื้อมาได้จากดามิโนกูเนโกที่ครองมาตลอดครับจากพิปโปวินี่ฟานตินีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แม้ว่าจะเป็น
มี
stage สุดท้ายของการแข่งขันจิโร่ในปีนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพักกันหายใจหายคอกันสักเดือนหนึ่งครับเดี๋ยวกรกฎาต้นเดือนครับสามกรกฎาคมเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าตูเดอฟองสองพันสิบหกเนี่ยเจอกันแน่นอน
เราน่าจะเริ่มแต่วันที่หนึ่งหรือเปล่า
อาจจะต้องเริ่มเล่นหนึ่งนะ
นะเพราะว่าเป็นช่วงก่อนที่จะสตาร์ทนะครับแล้วเขา
เดี๋ยวมา preview กันก่อนด้วย
เขาสตาร์ทวันที่สองนะครับ
นะครับ ปีนี้บอกได้ว่านักปั่นตัวเต็งหลายๆคนเนี่ยไม่ได้มาลงจิโร่แต่ว่าเตรียมไปจัดเต็มที่ตูเดอฟองนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์เก่านะครับอย่างปีเตอร์ฟูมจากสกายนะครับคอนตาดอร์เป็นแชมป์เก่าของรายการนี้ปีนี้ไม่มาจิโร่ครับเก็บไปลงที่ตูเดอฟองลงทั้ง
อารูด้วย
อารูด้วยนะครับ
แชมป์ลาเวลต้าก็ไปแข่งขัน
โบบิกตาก็มีไนโลคินทาน่าด้วย
ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าตัวดังๆตัวเก่งๆครับรวมทั้งกลุ่มของสปรินเตอร์ก็จะไปกองที่ตูเดอฟองทั้งหมดนะครับปีเตอร์ซากานมาร์คคาเวนดิสมาเซลคิทเทลอังเดรไกเปิล
พวกปั่นจรวดทั้งหลาย
ไปกันครบแน่นอนครับ
เตรียมพร้อมเพราะว่าตูร์เดอฟรองซ์มันคือรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับนี่คือยอสฟานเอมเดนนะครับเป็นผู้นำในขณะนี้ที่ได้รางวัล breakaway ไปครับก็ต้องให้เขาละครับ
ครับ
breakaway หลุดไปขนาดนี้แต่ว่ากลุ่มหลังน่าจะตามมารวบซึ่งคนที่ตามมารวบอย่างที่คุณภาพบอกก็มีนิโซโลนะครับที่น่าจับตามอง
อีกคนหนึ่งที่น่าจะแย่งชิงที่ถือได้ว่าเป็นสปรินเตอร์ขาแรงที่ยังคงเหลืออยู่นะครับซาชามูโตโร่ครับคนนี้ของแลมเพลย์ครับ
อยากจะได้แชมป์ ใช่ครับ แล้วก็มีแมทเทโอเทรนตินนะครับจากเอดิควิกสเต็ปด้วย
อันนี้คว้าแชมป์แล้วหนึ่ง stage ด้วย
ใช่นิโคลัสอาร์ตนะครับจาก Giant Alpecin แล้วก็โอ้หลายคนครับบ๊อบจุงโกสเองก็ต้องพยายามเต็มที่จุงโกสน่าจะได้รางวัลนักปั่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับ
ครับพูดถึงเจแอนอัลปซินนี้เงียบไปเลยนะครับหลังจากการถอดตัวออกไปของทอมดูมูลานคว้าแชมป์ไปเพียงแค่ stage เดียวใน stage แรกของการแข่งขันก็คือ time trial นะครับ individual แล้วก็เงียบไปเลยนะครับเพราะว่าทอมดูมูลานนั้นก็ถอนตัวจากการแข่งขันไปเพราะว่าบาดเจ็บนะครับก็ยังคงไม่มีผลงานเพิ่มเติมนะครับของ Giant Alpecin ในเวลานี้รวมถึงลอตโต้เอลจัมโบ้วันนี้ก็คงต้องมาสร้างผลงานหน่อยอ่ามีหน้าตาให้เห็นกันชัดเจนครับจอร์จไฟดัมเดนครับนักปั่นชาวดัตช์ครับ
วันนี้วันสุดท้ายของการแข่งขันเนี่ยปั่นรอบเมืองช่วงท้าย และปรากฏว่า production ทางโทรทัศน์เขาทำง่ายนะฮะก็สามารถทำกราฟิกนู่นโชว์นี่หน่อยแล้วก็การถ่ายทอดมันง่ายกว่าตามภูเขา
อ่า ครับ
จริงๆแล้วสำหรับผู้ชนะในการแข่งขันจีโร่คราวนี้นะครับวินเซนโซ นิบาลีชนะจีโร่เป็นครั้งที่สองชนะแกรนด์ทัวร์เป็นครั้งที่สี่และขึ้นโพเดียมแกรนด์ทัวร์เป็นครั้งที่แปดนะครับ
นะครับฉายาฉลามร้ายแห่งเมสซิน่านะครับแกรนด์ทัวร์สี่ครั้งครับก็ประกอบไปด้วยลาบูต้าปี สองพันสิบ นะครับ Giro ครับปี สองพันสิบสาม แล้วก็ปีนี้ครับ สองพันสิบหก แล้วก็ตูร์เดอฟรองซ์ สองพันสิบสี่ ครับนี่เป็นนักปั่นเพียงคนเดียวใน Giro เวลานี้ครับที่คว้าแชมป์ครบทั้งสามแกรนด์ทัวร์ครับ
ใช่ แต่คุณภาพผมดูพวก leaderboard ของรายการนี้นะนักปั่นโคลัมเบียในจีโร่คราวนี้ผลงานดีหลายคน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ
ดูช่วงหน้าครับว่าใครนั้นจะคว้าแชมป์เสร็จดีและไปดูบรรยากาศการฉลองแชมป์ของวินเซนโซ นิบาลีกันครับ
สนับสนุนโดยซานตินี Made in Italy Made with Passion บริษัทไรมอนแลนด์จำกัดมหาชน ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริกเราคิดจากชีวิตคุณ สาม เค Active Hybrid ชาร์จหรือใช้ไฟขนาดไหนก็หายห่วง สาม เค แบตเตอรี่ สนับสนุนโดยซานตินี Made in Italy Made with Passion บริษัทไรมอนแลนด์จำกัดมหาชน ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริกเราคิดจากชีวิตคุณ สาม เค Active Hybrid ชาร์จหรือใช้ไฟขนาดไหนก็หายห่วง สาม เค แบตเตอรี่
ยังคงอยู่กับผมแล้วก็พี่หนึ่งนะครับในวันสุดท้ายครับของการแข่งขัน Giro d'Italia สองพันสิบหก นะครับที่ประเทศอิตาลีในเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับก่อนจะไปชมไฮไลท์การแข่งขันในช่วงสุดท้ายครับยังคงสามารถส่งความเห็นนะครับมาร่วมลุ้นรับของรางวัลกันได้นะครับ สี่หกสี่ สองหกสองหก นะครับคำถามวันนี้ก็คือร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแข่งขันตลอดทั้ง ยี่สิบเอ็ด stage ที่ผ่านพ้นไปนะครับส่งอะไรมาก็ได้นะครับเพื่อลุ้นในการรับรางวัลใหญ่คันนี้เลยครับเตรียมจะปล่อยคุณผู้ชมไปแล้วในวันนี้จักรยานเทค หนึ่งจุดสอง ซี เอส สอง ครับมูลค่า สามหมื่นหนึ่งพัน บาทวันนี้อย่าลืมครับวันสุดท้ายครับส่งกันเข้ามาเยอะก็มีโอกาสในการลุ้นจักรยานนั้นกลับไปปั่นที่บ้านกันครับไปดูครับช่วงท้ายกับการแข่งขัน stage ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
Well, it's Sonny Colbrelli in that
ในช่วงท้ายของเส้นทาง stage ที่ยี่สิบเอ็ด
group as well.
นะครับ ปั่น รอบเมือง
Just working out to be the fact that it's gone up slightly, this gap.
ในตู รินครับ ตอนนี้เหลือระยะทางอีกไม่ไกลแล้วนะครับ
Van somehow finding the strength to increase his lead over the riders behind.
ในส่วนของผู้นำก็ยังคงเป็น นักปั่นดัชนะครับ
I think it's going to come
ตอนแรกตีขึ้นมาสองคนแต่ ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วก็คือ
just after the finish line. They climb the very last time.
วานเอมเดนครับ
ใช่ พูดถึงวินเซนโซ นิบาลีแชมป์ของรายการนี้ครับก็ต้องพูดถึงทีมของเขาแอสตานาเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในแกรนด์ทัวร์ค่อนข้างเยอะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เนี่ยคว้าแชมป์แกรนด์ทัวร์มาทุกปีเลยนะครับเพราะว่า
ถูก
สองพันสิบสาม นั้นก็คว้าแชมป์จิโร่ได้นะครับ สองพันสิบสี่ คว้าแชมป์ตูเดอฟองได้แล้วก็ปีที่แล้วครับก็คว้าแชมป์ลาบูต้าได้กับฟาบิโออารูครับ
จริงๆแล้วจะถูกกับพวกอิตาเลียนนะทั้งที่เป็นทีมจากคาซัคสถานนะครับอาสตานาเป็นชื่อเมืองหลวงใหม่ของคาซัคสถานเมืองหลวงเก่าของเขาคืออัลมาตีนะครับอยู่บนเขาอาสตานาเป็นเมืองหลวงใหม่แต่ว่าความเจริญยังคงอยู่ที่อัลมาตี
ครับ ครับ
ในช่วงท้ายของการแข่งขันครับวานเดมเดนยังคงนำอยู่จริงๆก่อนหน้านี้ผมพูดถึงเรื่องของนักกีฬาจากโคลัมเบีย
ครับ
นักกีฬาจากโคลัมเบียประสบความสำเร็จในการแข่งขัน Giro d'Italia ปีนี้มาก top สิบเนี่ยมีโคลัมเบียมากที่สุดนะครับถึงสามคนด้วยกัน
สามคนเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่สองเอสบันชาเวสนะครับรวมไปถึงทาง รูรานนะครับจากแคนนันเดลแล้วก็อาตาปูมาด้วยนะปั่นจาก พี เอ็ม ซี
ครับอูรานก็เป็นแชมป์เก่าปี สองพันสิบสอง นะครับพูดถึงเอสบันชาเวสนะครับหลายๆคนงงว่าทำไมเมื่อวานนี้ดูเขาฟอร์มหลุดไปพอสมควรแล้วบอกว่าวันนี้ปีนี้ครับรายการจิโร่นั้นก็เป็นอีกรายการที่ได้โชว์นักปั่นอายุน้อยแต่ศักยภาพเป็นมาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเอสบันชาเวสก็เป็นอนาคตไกลอีกหนึ่งคนรวมทั้งคอยชีวิตของนักปั่นจากลอตโต้เอลจัมโบ้ด้วยเอาเกิดการล้มคว่ำกันเกิดขึ้นในช่วงหกกิโลเมตรสุดท้ายครับ
ไม่คือไม่มีอะไรมากครับมีผู้ชมคนหนึ่งเนี่ยอยู่ใกล้ขอบทางมากเกินไปแล้วก็เกิดอุบัติเหตุทำให้ซอนนี่โกเบลลี่จากบาเดียนี่เซียเซฟล้มไปครับแต่สามารถลุกขึ้นมาปั่นต่อได้คือผู้ชมอยู่ชิดขอบทางเลยนะครับแล้วก็นักปั่นไปสะกิดผู้ชมเสียหลักครับโกเบลลี่
ครับ ซึ่งบางทีการล้มคว่ำแบบนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่นักปั่นเนี่ยเจ็บตัวค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า
เนี่ยดูดูดูชุดเขียวชุดเขียว แล้วไปสะกิดผู้ชมครับ
นั่นแหละครับ
ผู้ชมอยู่ใกล้มากเกินไปครับอยู่ใกล้ขอบทาง แล้วก็เสียหลักเนี่ยตรงนี้
คือคือชุดนักปั่นเนี่ยคุณผู้ชมครับมันแนบเนื้อมากพี่หนึ่งครับ
ตรงนี้เห็นชัดตรงนี้เห็นชัดเห็นไหม
โอ้โห แล้วก็เนียนหายไปกับกลุ่มคนเลยนะครับ
คือผู้ชมควรจะอยู่นอกเส้นใช่ไหมแต่ว่าหลายคนก้าวเข้ามาในเส้น
ใช่ครับ แล้วยิ่งเป็นสเตจทางราบด้วยความเร็วสูงมากนะครับ
แล้ววันนี้ลื่นนะครับฝนตกนะครับทางมันลื่น
ตอนนี้หลังจากที่มีการถอนตัวไปวันสุดท้ายอีกสามคันครับจากขบวนเพลตองทั้งหมดเกือบเกือบสองร้อยคนเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบหกคันครับ
ใช่ครับ เข้าเส้นชัยหนึ่งร้อยห้าสิบหกคนด้วยกันนะครับ
ครับก็ทยอยถอนตัวกันไปร่วมๆเกือบสี่สิบคนแล้วพี่หนึ่งนะ
ใช่ครับ นิบาลี่ครองเสื้อสีชมพูมากิโลซ่าเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็จะได้ตำแหน่งแชมป์แน่นอนเพราะเวลาจะเท่ากันหมด
ครับ
ปั่นสบายๆครับช่วงหลังเนี่ยช่วงท้ายทีมอัสตานาเริ่มฉลองแล้วนะคือสมาชิกในทีมเริ่มเข้ามาแตะมือหรือว่าจับมือโอบไหล่กับนิบาลี่คุยกันสบายๆแล้วเพราะไม่ไม่ได้ห่วงเรื่องเวลาแล้วจริงๆถ้าเกิดกรรมการเขาบอกว่า การเข้าเส้นชัยสำคัญก็คือจะตัดเวลาดูจากการเข้าเส้นชัยเนี่ยโอ้โหเร่งใส่กันแน่นอนแต่ตอนนี้ไม่ต้องเร่งแล้วครับเพราะกรรมการเห็นว่าถนนลื่น
ครับ ครับพูดถึงการคว้าแชมป์ของนิบารี่มีหลายๆคนก็พูดถึงว่าแชมป์ของนิบารี่ครับมาทั้งฝีมือแล้วก็โชควาสนาด้วยนะครับเพราะว่านอกจากการล้มลงไป
ของคอชวิก
ของคอยชวิกในปีนี้ครับเมื่อคุณผู้ชมคิดถึงปีตูเดอฟรองซ์ปี สองพันสิบสี่ ครับก็เป็นล้มเหมือนกันของคริสโตเฟอร์ฟูมล้มทั้งคอนทาดอร์ด้วยล้มไปสองคนครับเท่าว่าปีนั้นนิบารี่เนี่ยปั่นแบบตัวคนเดียวเลย
ใช่ เขาเป็นคนเฮงเออนิบารี่เป็นคนเฮงใช่แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขากลับมาจากการที่โดนวิพากษ์วิจารณ์มากผ่านไปสิบห้าช่วงเนี่ยโอ้โหโดนถล่มยับทั้งทีมรวมไปถึงทางโค้ชก็บอกว่าจะถอนตัวแฟนๆเองก็ไม่พอใจผลงานของนิบารี่แต่เขายังมีกำลังใจมีแรงฮึดสู้และกลับมาชนะได้ตรงนี้คืออันดับหนึ่งคือสิ่งที่ต้องยกย่องวินเซนโซนิบารี่จากอิตาลีอย่างแท้จริงครับ
นะครับ <laughs> เก่งด้วยเฮงด้วย ครับแต่ว่ายังไม่มีการยืนยันนะครับว่านิบารี่นั้นจะไปลงตูเดอฟรองซ์หรือเปล่านะครับหรือว่าจะปล่อยให้อารูฉายเดี่ยวแล้วตัวเองนั้นก็เก็บไปลงที่ลาโบต้าในช่วงปลายปี
ก็ต้องดูนะครับว่าแผนการของทีมเป็นอย่างไร
นะครับ เพราะว่าเดือนเดียวเนี่ยเหมือนจะเยอะแต่ว่านักปั่นเนี่ยหลายคนเนี่ยตรากตรำมากนะครับกรำศึกหนักเนี่ยมาตลอดเกือบหนึ่งเดือนในช่วงเดือนนี้เนี่ยพักไม่พอนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ที่บอกการพักการแข่งขันหนึ่งเดือนก่อนจะไปลุยกันต่อที่ตูเดอฟรองซ์ครับคุณผู้ชมครับนักปั่นน้อยคนมากๆครับที่จะสามารถคว้าแชมป์สองแกรนด์ทัวร์ติดต่อกันครับอย่างปีแล้วเนี่ยคอนทาดอร์พยายามจะทำให้ได้นะครับหลังจากคว้าแชมป์ Giro แล้วก็ไปต่อตูเดอฟรองซ์แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกรอบครับสู้คนอื่นเขาไม่ไหวแล้วก็จบ
มันหมดมันหมดจริง
จบที่อันดับห้านะครับ
คุณปั่นวันละสองร้อยกิโลเมตรมายี่สิบเอ็ดวันอ่ะผมให้คุณพักอีกเดือนหนึ่ง
พักเดือนหนึ่ง
แล้วคุณต้องไปปั่นต่ออีกสองร้อยกิโลเมตรทุกวันยี่สิบเอ็ดวัน
แล้วจริงๆมันไม่ได้พักเดือนหนึ่งหนึ่งพี่หนึ่งนะมันต้องพักแค่แป๊บเดียวแล้วคุณก็ต้องกลับมา recovery ใหม่ต้องกลับมาซ้อมใหม่นะครับ
มันต้องมาซ้อม ฟื้นฟูร่างกายพักนี่ก็คือพักแข่ง
พักแข่ง
เออมันจะไม่ได้พักซ้อมหรอกครับ ร่างกายกรอบหมดครับมนุษย์มันคือจริงๆแล้วมนุษย์เป็นสิ่งที่ต้องใช้การพักฟื้นร่างกายเพื่อจะกลับมาครับ
สองจุดแปด กิโลเมตรสุดท้ายครับมี lead out ของเทรกเซกาเฟโดครับพยายามจะออกมาตั้งขบวนครับแน่นอนครับวันนี้คือการตั้งเป้าหมายในการคว้าแชมป์ให้ได้สักครั้งครับของเจียโคโมดิสโลครับทำให้ต้องออกมาเริ่มตั้งความเร็วแล้วนะครับของ lead out จากเทรกครับ
เนื่องจากว่าเวลาของกลุ่มจะเท่ากันหมดนะครับเอสบันชาเวสแกไม่เอาเลยแกเข้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จครับแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์แต่ว่าก็ขึ้นโพเดียมนะครับชาเวสรออีกปีครับกระดูกแข็งแกร่งขึ้นอาจจะมีโอกาสลุ้นมากกว่านี้จับตามองครับทั้งชาเวสและก็คอยชวิกครับก็เป็นอนาคตนักปั่นดาวรุ่งที่กำลังขึ้นมา
คอยชวิกนั้นเข้าเส้นชัยอันดับที่แปดสิบสองนะครับแต่อย่างที่บอกเวลาเท่ากันหมดในขณะที่วาเวอร์เดเข้าเส้นชัยอันดับที่สามสิบสามสกาโปนี นิบาลีเข้าเส้นชัยพร้อมกันเลยครับยี่สิบเก้าคือนิบาลีแล้วก็ซิตอัสนายคนหนึ่งสามสิบแล้วก็สกาโปนีอันดับสามสิบเอ็ดปั่นกันมากอดกันมาเลยครับ
ครับ นะครับวันนี้ก็ปั่นเข้ามานะครับนี่เป็นกลุ่มของทางด้านหน้าเลยครับแต่ว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรของตัวเต็งที่จะลุ้นกันในวันนี้ที่บอกกันไปว่าคนที่ลุ้นจะคว้าแชมป์ครับนิโซโลจากเทรคครับโบโตโลจากเลเพลนะครับแล้วก็ยังมีพอเซฟครับจากคาตูชาเรนตินจากเอทิกควิกเก็บก็มีโอกาสลุ้นแชมป์ด้วยครับ
เดี๋ยวมาดูตอนท้ายครับ มันเกิดเหตุการณ์ที่น่าสนใจขึ้นตอนท้ายการแข่งขัน ตอนนี้สรุปเลยดีกว่าไหมคุณภาคว่าใครได้รางวัลอะไรบ้างเดี๋ยวพูดไม่ทันนะฮะรางวัล จี ซี หรือว่าได้แชมป์ Giro d'Italia ปีนี้แน่นอนครับ เป็นของวินเซนโซ นิบาลี นักปั่นดาวรุ่งเป็นบ๊อบจุงเกิลส์ลักเซมเบิร์กจากเอติควิกสเต็ปนะครับ ส่วนเจียนโคโมโนโซโลนั้นได้รางวัลแต้มสูงสุดนะครับ นักปั่นจากเทรคเซกาฟราโดแล้วก็ภูเขาเป็นของมิเกลเนเบ้จากสเปนทีมสกายแชมป์สปรินต์เป็นแดเนียลออสแชมป์บูล้างผลาญเป็นเมโทรเทนตินนะครับจากเอติควิกสเต็ปอิตาเลียน ส่วน breakaway เป็นแดเนียลออสครับอิตาลี บี เอ็ม ซี ทีมที่ชนะเป็นอาสานาอ้าวคุณภาคเชิญ
เข้าสู่กิโลเมตรสุดท้ายครับเป็น lead out ออกมานะครับแต่ไม่รู้ lead out นำให้ใครนะครับนี่เป็นชอนเดวีอายุ ยี่สิบสี่ ปีจากลอตโต้ซูดอลครับปกติแล้วต้องนำให้อังเดไกเปิลนะครับแต่ว่าหายไปแล้วถอนตัวไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องของฉันบ้างแหละคิดอย่างนั้นแหละ
ก็ชัดบ้างแล้วนะครับแต่ว่าตัวเองไม่ใช่
นะครับ
sprinter นะครับจะเป็นนักปั่นก็ถือว่าอายุน้อยก็ลองมาออกทดสอบฝีเท้าดูแต่ว่าเรียบร้อยครับโดนกลบนะครับข้างหลังครับนักปั่นตัวเองยังคงไม่ออกมานะครับนิสโลเฟกครับโมโตโลจากแลมเพลรวมถึงนิคัตอาร์สครับจากเจแอนด์เปอร์ซินครับ ออกมาแล้วครับเสื้อแดงครับคาตูชาครับก็คือพอเซฟนะครับขี่ออกมาทางด้านขวาแต่ว่าโดนโอ้โห เกิดอะไรขึ้นทุกจังหวะนี้ครับ
นิโซโลครับ
นิสโลไปปาดหน้า
และดูนิโซโลนิโซโลปาดหน้าเขาอ่ะ
ไปปาดหน้าโมโดโลของแลมเพลนะครับเดี๋ยวข้างหลังโมโดโลบอกเฮ้ยทำอะไรเนี่ยโวยครับ
ทำอย่างนี้ได้อย่างไรไปบังลายครับไปบังเลนครับ
คือสมมติว่าคนที่คว้าแชมป์ stage ในวันนี้นะครับก็คือนิโซโลนะครับคว้าแชมป์ stage ได้แต่ว่าท้ายแล้วถูกกรรมการ disqualify
ต้องต้องเรียกว่านิโซโลเข้าที่หนึ่งแต่โดน
เข้าที่หนึ่ง
disqualify โดนปรับแพ้ไปนะครับ
จากจังหวะนี้เลยครับที่ไปตัดหน้าคนอื่นเขานะครับทำให้เลื่อนอันดับสองขึ้นมาเป็นแชมป์ stage แทนก็คือนิคัสอาร์สครับเป็นแชมป์ stage ครั้งแรกของนักปั่นจากใจแอนอัลฟาซินครับตามด้วยเตนตินจากเอทิกแล้วก็มอนโตโลจากแลมเพที่ถูกปาดหน้าไปเมื่อกี้เนี่ยครับ
ใช่ครับ โอ้โห เหตุการณ์เกิดขึ้นพอสมควรครับจนถึง stage
สุดท้ายก็ยังคงไม่ได้แชมป์นะ
ที่ยี่สิบเอ็ดใช่ stage สุดท้ายเลย อานเขาบอกว่าเขาก็ดีใจที่ได้แชมป์นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไร
ก็บอกกันแล้วแต่คำตัดสินกรรมการแหละ
เออไม่ไม่รู้จะพูดอะไรกับนิโซโลนะฮะก็เสียดายแทนนิโซโลเหมือนกันนะครับฉลองไปก่อนครับ เปิดแชมเปญฉลองชัย
ก็เป็นการคว้าแชมป์ stage แรกแล้วก็ stage ส่งท้ายนะครับของใจแอนด์อัลเปซินครับหลังจากทอมโบราณได้ไป stage แรกนี่คืออันดับของตารางแชมป์ครับคุณผู้ชมครับ
นิโซโล
นิบาลีก็คว้าแชมป์ไปนะครับตามด้วยชาเวสตามหลัง ห้าสิบสอง วิบาเบเด้ตามหลังหนึ่งนาทีสิบเจ็ด วิอันดับสามครับคูชิบิกอันดับสี่ไมก้าอันดับห้ายูเกลอันดับหกอูรันอันดับเจ็ดอามาดอนอันดับแปดตาพูมาอันดับเก้าและซิลซอฟอันดับสิบมีนักปั่นโคลัมเบียถึงสามอันดับจาก top สิบครับชาเวสอูรานแล้วก็อัตตาพูมาครับ
นิบาลีเขาก็บอกว่าจริงๆเขามีอาการปวดท้องในช่วงของการแข่งขันด้วยนะครับเขาไม่เคยบอกว่าเขาอยากจะกลับบ้านเลยอยากจะอยู่ในการแข่งขันเขาบอกว่าโคชวิกนั้นเคยนำอยู่ในช่วงเขาโดโลเมไทส์แต่ในที่สุดเขาก็สามารถพิชิตได้หลังจากที่คอยชวิกประสบอุบัติเหตุล้มไปครับ
ครับและนี่คือตารางของผู้นำคะแนนรวมนะครับก็แชมป์นั้นตกเป็นของนิสโลที่ป้องกันแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัยแม้ว่าจะไม่สามารถคว้าแชมป์ stage ได้เลยครับนักปั่นอายุน้อยครับตกเป็นของนักปั่นจากลักเซมเบิร์กบ๊อบยุงเกลจากเอทิกควิกเซฟครับเป็นหนึ่งในทีมที่ผลงานปีนี้ดีมากครับคว้าแชมป์ไปค่อนข้างเยอะนะครับ คว้าแชมป์ไปสี่ stage ได้นะครับ
ใช่ และยุงโก้เป็นคนที่ปั่นได้น่ากลัวสำหรับพวกซูเปอร์สตาร์ทั้งหลายครับ
ปาดหน้าแซงใน stage เมื่อวานครับมิเกลเนเบ้จากสกายนะครับปาดหน้าแซงในการชิงแต้มจากเสื้อเจ้าภูเขาทำให้ดามิโนคูเนโกนั้นอกหักนะครับได้เพียงแค่อันดับสองของเสื้อน้ำเงินครับ
เสื้อเจ้าภูเขาเนี่ยเป็นเสื้อที่เจ็บใจที่สุดสำหรับคุณเนโก้นะครับที่โดนแซงตอนท้าย
ครับและเมื่อครู่นี้ก็เป็นภาพของโพเดียมครับและนี่คือถ้วยแชมป์ของการคว้าแชมป์วินเซนโซนิบาลีครับเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่สองต่อจากปี สองพันสิบสาม ครับ
ถ้วยภาษาอิตาเลียนเรียกว่า Trofeo นะ
อ่า
ได้รับรางวัลแชมป์จีโร่ไปครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับแล้วก็ติดตามกันได้นะครับในช่วงของเดือนหน้าตูร์เดอฟรองซ์จะกลับมาแล้วครับพี่หนึ่งครับ
น่าจะเริ่มวันที่สองกรกฎาคมนะครับต้องติดตามกัน
ครับติดตามกันได้ในปีนี้ครับเป็นการแข่งขันแกรนด์ทัวร์ที่ใหญ่สุดของปีแล้วก็ที่นี่ครับยังคงนำมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย NOW ยี่สิบหกครับพบกันใหม่ในช่วงต้นกรกฎาคมกับผมและพี่หนึ่งเช่นเคยในตูร์เดอฟรองซ์ สองพันสิบหก ครับวันนี้ผมแล้วก็พี่หนึ่งลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ